เจ้าของร้านไปมีเมียน้อย
อ๋อผู้หญิงไม่ยอมมาเป็นเมียน้อยเพราะอยากได้สูตร
เมียน้อยได้สูตรไปมีผัวใหม่เปิดร้านตรงข้ามในสมัยก่อนมี
แล้วแบบนี้เนี่ยมีคนมาต้องการเป็นเมียน้อยเชฟป้อมไหม กลับมาพบกับรายการ
ป้อมโชว์
ตวงชิม และในวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านเชฟป้อมคิทเช่นสาขาถนนเจริญนครนะคะเมนูในวันนี้คือ
อันนี้เป็น basic ไส้กุ้ง
ไส้กุ้ง
ครับที่ว่าจะทำมาคือเราทำตัวนี้ไปแล้วมันจะขยายไปได้หลายอย่างจะไปทำทอดมันกุ้งก็ได้หรือว่าทำ ฮาเก๋าก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะทำขนมจีบก่อนซึ่งมันง่ายแต่ตอนนี้อยากจะแนะนำให้ทำไส้กุ้งนี้ขึ้นมาก่อนเป็นขนมจีบกุ้ง
โอเค โอเคอันนี้เรียกว่ากุ้ง
ครับ
ที่ยังเป็นกุ้งแม่บดแล้วกันนะ
ใช่
โอเคค่ะกุ้งอันนี้กุ้งหน้าตาแบบนี้กุ้งอะไรคะเชฟ
อันนี้เป็นกุ้งโอคัก
โอคัก
ครับผม
หรือว่ากุ้งทะเลแท้ๆกุ้งเปลือกแข็งแล้วเวลาเราซื้อมามันมีเปลือกเราก็แกะเปลือกแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเอาผ่าเอาขี้ออกเอาเส้นดำออก
กุ้งเปลือกแข็ง ใช่ ขี้ออก จะผ่าออกก็ได้หรือว่าจะเอา ไม้จิ้มฟันดึงออกก็ได้
เชฟทำไมกุ้งมันเด้งอ่ะ
คืออันนี้นะกุ้งเนี่ยจะบอกไว้ก่อนการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ลูกชิ้นปลาหรือทำพวกอะไรที่เป็นไส้เนี่ย
ค่ะ
พวกนี้จะต้องแช่น้ำแข็งไว้เป็นเวลานาน
แช่น้ำแข็ง
พวกที่แช่ไว้น้ำแข็งนานๆนะถ้าสดๆเขาจะไม่เด้ง
แล้วจากกุ้งอกหักเราทำไงเชฟ
เราก็จะมาล้างนะฮะล้างแล้วก็ปล่อยน้ำก็เหมือนคือการว่าแป้งของเกลือคลุกเคล้าเขาเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำออกมาให้น้ำไหลผ่าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เคล็ดลับก็คือในน้ำ ประปามันมีคลอรีน คลอรีนนี่จะทำให้กุ้งตัวนี้เด้ง
ไหลน้ำนี่หมายความว่า ใส่ไอ้เกลือใส่แป้งลงไปเขา
คือเกลือเนี่ย
เยอะแค่ไหน
เกลือประมาณหยิบมือหนึ่งนะฮะเกลือ
ค่ะกุ้งประมาณเท่านี้
กุ้งเกลือหยิบมือแป้งมันเนี่ยใส่เพื่อให้เมือกเขาออก ให้มีเมือกมีความคาวอยู่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะล้างน้ำแล้วปล่อยให้น้ำเขาไหล
ค่ะ ปล่อยน้ำไหลนี้ไหลที่น้ำก๊อกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหลแรงขนาดไหน
เบาๆเบาๆแต่กระจัด
นานเท่าไหร่
แล้วแต่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เปลืองน้ำไหม
เปลือง มันจะถึงว่าอันนี้มันก็จะเป็น ความกัดน้ำประปาก็จะกัดเขาจนเขาเกาะ
อันนี้คือเทคนิคของฮ่องกงใช่ไหมเชฟ
ใช่คิดถึงเรื่องสุขภาพด้วยสมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะมีสารเคมีใส่ลงไป
และไอ้ตรงนี้เนี่ยพอได้กุ้งนั้นมาเราต้องเอาไปสะเด็ดน้ำให้แห้งไหมเชฟเนี่ยดูมันแห้งมากเลยื
ค อเวลาเอาขึ้นมาถึงสะเด็ดน้ำแห้งแล้วต้องมีผ้าเช็ดด้วย
ซับให้น้ำแห้งแห้งจัดๆเลย
แห้งไม่ ครับไม่แห้งเนี่ยเวลาเมื่อเขาออกมาเนี่ยมันผสมน้ำก็จะทำให้ไม่เหนียว
กุ้งมันก็ไม่กรอบไม่เด้งไม่เหนียว
ใช่ ใช่
มันก็เป็นเนื้อยุ่ยๆใหญ่ๆ
ใช่
ค่ะนี่ดูนะไม่มีน้ำเลย ค่ะแล้วจากตรงนี้ ขั้นตอนนี้แล้วทำยังไงต่อคะเชฟ
แล้วก็มาตี
โอเค
จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนก็ต้องมาตบก่อนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะไม่อร่อยเราก็จะมาตบเลย
สงสารมันนะ
ไม่สงสาร
โดนทั้งตบทั้งตีเนี่ย
แล้วก็จะกดไป
โอ้โห โดนแบบนี้มันไม่ใช่ตบตีแล้วแบบอันนี้คือปูยี่ปูยำอ่ะ
ตอนนี้เราก็ใส่ ตาลทราย
ใส่น้ำตาลทราย
เกลือ
เกลือ
พริกไทย แล้วก็จะ
คือเอามือขยำ
ครับ คือวิธีนี้เป็นวิธีทำให้กุ้งกรอบ ถ้าเราไปตบนี่อะไรเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่กรอบเวลากินก็จะไม่ได้กัดเป็นคำๆเป็นตัว
อ๋ออันนี้ก็คือจริงๆนะเวลามันเราขยำไปอะกุ้งมันจะแหลกมันก็จะแหลกเป็นชิ้นๆมันจะไม่แบบว่าเหมือนปังตอตบมันก็จะบี้แบนไปเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ ใช่เวลาเราใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง อันนี้หมายถึงว่าเราทำ เล่นๆที่บ้าน
แล้วถ้าทำทีเยอะๆทำงี้เหรอ
ก็ต้องใช้เครื่อง แต่สมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องใช้คนตัวใหญ่
อืม โอ้โห ถ้าเป็นผู้หญิงอะ ได้ผัวแบบนี้นี่แบบว่า คิดถึงร่างเลยเชฟ
ๆตอนนี้เนี่ย
ถ้ามันเคี่ยวทีเดียวอาจร่างแหลกได้เลยนะ
<laughs>
ร่างแหลกได้
ใส่แป้งมัน
อันนี้คือมันหมูบด
มันหมูบดฮะ อันนี้เพื่อรสชาติ texture มันก็จะออกแบบมันๆหน่อย
เพราะกุ้งอย่างเดียวอ่ะมันทำแล้วมันก็ไม่อร่อย
ไม่ ได้ไม่ได้ อันนี้เพื่อรสชาติ texture มันก็จะออกแบบมันๆหน่อย
เพราะกุ้งอย่างเดียวอ่ะมันทำแล้วมันก็ไม่อร่อย
ไม่ ได้ไม่ได้
แล้วมันหมูใส่แค่นี้เลยเหรอ
ใส่แค่นี้ครับ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วฮะ
สงสารน้องกุ้งอ่ะเชฟ
อันนี้รับประกันความกรอบแน่
น้องกุ้งโดนตั้งแต่ตอนปูยี่ปูยำขยำ แล้วก็ยังโดนตบอีกแล้วยังโดนฟาดอีกทำแบบนี้น้องถึงกรอบใช่ไหมอ้อย
ครับ มันก็จะเป็นเมือกๆออกมา มันก็จะเป็นคำๆแบบนี้
มันก็ยังเป็นตัวอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเป็นเต็มตัว
ครับ ใช่
ก็ยังเป็นชิ้นๆ
นี่ก็ตบมีเวลาก็ตบไปเรื่อยๆ 15-20 นาทีมันก็ยิ่งแบบมันก็ยิ่งนุ่มขึ้น มันก็จะเละขึ้น มันก็จะคลายเมือกออกมาลักษณะนี้
ครับ
อันนี้เป็นวิธี ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์สมัยนี้ก็ต้องใช้เครื่องนวดไปแล้ว
ครับ เครื่องแต่ว่ารับรองกินไม่เหมือนกัน
texture ต่างกัน
texture ต่างกัน หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันงา
อ่ะ น้ำมันงา
คืออะไรมากไปก็ไม่อร่อย ต้องพอดีพอดี
ใส่เยอะเกินไปก็ฉุนกลิ่นน้ำมันงาแรงไปก็ไม่ดี
ครับครับ ครับ มันก็อยู่ที่เทคนิคเสน่ห์ปลายจวักอาหารโอเรียนทัลหรืออาหารเอเชียเนี่ยไม่ใช่ว่าได้สูตรมาแล้วทำอร่อย
อยู่ที่รสมือด้วย
อยู่ที่รสมืออยู่ที่การขยันนะครับไม่เหมือนอาหารยุโรปที่เป็นแซนด์วิชหรืออะไรพวกเนี้ย ทำมาได้สูตรมาเหมือนกันหมดเบเกอรี่เนี่ย
อย่างเช่นเบเกอรี่ถ้าได้สูตรเป๊ะเนี่ย
ครับ ครับ
ทำตามขั้นตอนเอาเข้าเตาอบอุณหภูมิที่เท่านี้อบนานเท่าไหร่เท่านี้ก็ออกมาเหมือนกันทำ100
ครับ ครับ
คนก็เหมือนกันแต่ว่าอาหารจีนไม่เหมือน
สมัยก่อนไก่ย่างดังๆเนี่ยผมเนี่ยพยายามไป ศึกษานานสมัครเข้าไปอยู่เนี่ยก็อยากรู้ว่าน้ำจิ้มเขาทำไงดังเมื่อก่อนน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมยังไม่มีขายโอเคโฆษณาหน่อย หรือน้ำจิ้มไก่แต่ละยี่ห้อไม่มีขายแล้วเขาต้องทำเองเคี่ยวเอง เวลาเขาเคี่ยวกับหมักไก่นี่ก็ทำกันที่ไหนรู้ไหม
ทำที่ไหน
ห้องน้ำ
อ๋อกลัวสูตรรั่ว
กลัวส่วนรั่วครับก็มีคดีครับบางทีเนี่ย เจ้าของร้านไปมีเมียน้อย
อ๋อผู้หญิงไม่ยอมมาเป็นเมียน้อยเพราะอยากได้สูตร
เมียน้อยได้สูตรไปไปมีผัวใหม่เปิดร้านตรงข้ามในสมัยก่อนมี แล้วขายดีด้วยแล้วก็เป็นคดีความกันเรื่องนี้เรื่องจริง
แล้วแบบนี้เนี่ยมีคนมาต้องการเป็นเมียน้อยเชฟป้อมไหม
ฮะคือไม่มีสูตรเลยทีนี้สูตรมันเยอะแยะไปหมดมัน
เอา
ไม่ดังเหมือน
ไม่มีสูตรลับแล้ว
ถูกละ โอเค เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ คราวนี้เนี่ย เนื่องจากเขามีมันหมู นะครับ
อืม
เราต้องมาแช่
ให้เขาเซ็ตตัวก่อน
ให้มันหมูนี่เซ็ตตัวแล้วมันก็จะมาเหนียว
โอเค
แล้วเวลาจะนึ่งหรือจะ ห่อง่าย
ได้ค่ะอันนี้ก็แช่ไว้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมง
ชั่วโมง 2 ชั่วโมง
ก่อนหรือใช้ห้องเนี้ยมาดามก็จะมีตัวช่วยก็คือ King Stella Hygienic นะคะสามารถจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียทุกพื้นผิวได้เลยค่ะ ก็เพียงที่ทำความสะอาดแต่ละห้องแล้วเราก็จะฉีด King Stella Hygienic นะคะเขามีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียทุกพื้นผิวแล้วก็ในห้องค่ะสะดวกสบายสะอาดสะดวกใจจริงๆค่ะ
เนี่ยหลังจากที่ว่าเขาได้ความเย็นแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีเมือกออกมา
คือดูว่าเขา ลักษณะก็คือที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือว่าตัวเนื้อกุ้งเนี่ยมันดูแห้งลง
ใช่
แล้วก็ดูว่ามีแบบสีขาวๆเคลือบๆเขาไว้
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแป้งกับมันหมูเนาะ
ใช่
ที่เขาเซ็ตตัว
รสชาติก็จับไปอย่างนั้น
มีกลิ่นน้ำมันงาหอม
ใช่ ตอนนี้เราก็จะมาห่อกัน มาดามเคยไปทานพวกเกี๊ยว พวกคุณชายทั้งหลายไหม
เกี๊ยวคุณชาย
เกี๊ยวคุณชายหมี่อะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ หรือร้านขายเกี๊ยวที่มีเกี๊ยวแบบ
ครับ
หรือขนมจีบร้านแบบข้างทางหรืออะไรพวกเนี้ย ส่วนมากเนี่ยมันจะกระด้าง
เพราะว่าอะไรอ่ะ
ใบเกี๊ยวเนี่ย คือเขาทำหนา
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เนี่ยหาที
เกี๊ยวบางๆมากไม่มี
่ ไม่มีเพราะนั้นเนี่ยความที่ว่าเราจะต้องทำก็คือเราจะซื้อมาเจ้าไหนก็ได้ซื้อตอนที่เราจะห่อ เราก็มาขึงก่อน
โอ้อันนี้เทคนิคเลยนะไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
แล้วก็จะขึงเข้าแบน
ก็คือรีดให้มันแบนอีกทีหนึ่งจะได้แป้งขนมจีบที่บางๆ
ครับ อันนี้ถ้าเป็นเกี๊ยวยิ่งดีใหญ่เกี๊ยวก็จะลื่นเลย
อ๋อ เออนะไม่เคยคิดมีแต่พวกแป้งหนาๆแล้วมันก็
ใช่ใช่เวลา
กินแล้วเจอแต่แป้งไง
ใช่แล้วอย่างถ้าบางเจ้าเนี่ยใส่ น้ำด่างเยอะ
เออ
บางคนเนี่ยทำเพื่อความว่าทำง่ายผลิตง่ายน้ำด่างเยอะมันก็จะแข็ง
อืม
เวลาเรามา ทานมันก็จะเกิดอาการแข็ง แล้วพวกนี้ ถ้าเวลาเทคนิคอีกอย่างนึงก็คือเกี๊ยวพวกนี้เวลาคนไทยเนี่ยชอบกินพริกน้ำส้มบะหมี่อย่างพริกน้ำส้มอย่างเนี่ยเวลาเราไปทานเนี่ยใส่พริกน้ำส้มยังไงก็ไม่เปรี้ยว
ครับ เออ
เนื่องจากว่า เส้นเกี๊ยวกับเส้นหมี่เนี่ยก็ใส่น้ำด่างเยอะซึ่งมันก็เป็นด่าง
อ๋อ
อันนี้เวลาด่างกับกรดมันไปเจอกันเนี่ยมันก็ออกมาเป็นศูนย์
มันก็ balance
balance เป็นศูนย์ออกหวานๆหน่อยๆไม่มีเปรี้ยวก็ต้องขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิการทำน้ำด่างด้วยสมัยก่อนน้ำด่างนี่ต้องเอาน้ำขี้เถ้าจากเตาย่างหมูเนี่ยไปตากแดดก่อน
ก็เลยไม่ได้ รสชาติออกหวานหวาน อืม อืม
ตากแดดเสร็จแล้วต้องต้ม
เอาไปต้มก่อน
แล้วก็มาต้มที่หม้อเขาเรียกว่าหม้ออวยอ่ะหม้อที่เคลือบ
เออ
ต้มเพราะไม่งั้นมันจะทะลุ ต้มจนเดือดเสร็จแล้วก็ไปตากแดด
อ
ตากแดดจนืน้ำก็ใสลงมา
ม ให้มันแบบตกตะกอน
ตกตะกอนได้มันได้น้ำด่างอันเนี้ย ซึ่งมันเป็นฟู้ดเกรดเลยตัวนี้ทานได้อันนี้เราก็จะมีการ
ห่อ
ห่อซึ่งถ้าตามบ้านเนี่ยผมก็ชอบนะชอบแบบทรงนี้ทรงแบบ
แบบว่าไม่ต้องตัดขอบให้มันเนี้ยบมาก
ไม่ต้อง ตัดขอบ เนี่ย ชอบทรงนี้
เราก็เอาพายแบบทำก้นให้มันตั้งได้
ทรงนี้ เป็นแบบคลาสสิก
มาทำดู
เอามาดามลองดู
นี่รู้สึกว่าไอตัวกุ้งเนี่ยมันเหนียวมากเลยเนี่ยแค่แบบว่าเราตัดลงไปนี่ยังไม่ค่อยจะออกเลยเนี่ยมันเหนียวเหนียวจริงๆ
ครับ คือวิธีการห่อง่ายๆถ้าเราจะห่อเร็วๆแล้วก็เนี่ยฮะ
เขาต้องแบบนี้นี่
เราแบ่งเลยว่าที่เท่าไหร่ก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่ๆ พอแตะปุ๊บเนี่ยแล้วก็มันก็จะติดอย่างเงี้ย
อืม
นี่ฮะพอติดเสร็จนี้เราก็ใส่เข้าไป ในหลุมนะอุ้งมือ
อุ้งมือ
แล้วเราก็จะบีบ แล้วขึ้นมาคราวนี้ที่เหลือเนี่ยเราก็โอเคปาดหน้า
ต้องปาดหน้าบ่อยไหมเชฟ
<laughs>
ปาดหน้าบ่อยนี่เดี๋ยวมันมาชกนะ
ใช่เดี๋ยวนี้หัวร้อนปาดหน้าปุ๊บหนึ่งบีบแต่ยังชกเลยเดี๋ยวนี้อย่าว่าจะปาดหน้า
เชฟ ขนมจีบที่ร้านขายยังไง
ขายเป็นเข่งอะ
เข่งหนึ่งกี่ลูกคะ
เข่งสามลูกครับ
สามลูกกี่บาท
110 บาทครับ
ก็ตกลูกหนึ่งประมาณ
30 กว่าบาท35
35
บาท จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรในเกี๊ยว
วันทันอ๋อไม่ใช่วันตัน
วันตัน วันตันเนี่ยมาจากภาษาจีน
วันทัน
วันทัน แต่ว่าถ้าเป็นเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเขาจะไม่เรียกวันทัน
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกเก๋า
เก๋า
เป็นห้าสุยเก๋า
ห้าสุยแปลว่าเกี๊ยวกุ้งน้ำ
ใช่เป็นเจียวเป็น
ไม่เป็นเกี๊ยวเป็นเกี๊ยว
เจียวนะภาษาจีน
<laughs>
มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ฮะซุยเก๋า
ห้าสุยเก๋า
นี่แบบนี้แล้วก็ต้มไป วันทันนี่มันต้องเป็นเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมู เดี๋ยวไว้ให้เชฟสอนแบบว่าทำน้ำซุปหวานทานหมิ่นดีกว่า
เอาซื้อมา ไปนึ่งมา
ค่ะก็เอาไปนึ่งนะคะตั้งน้ำให้เดือดจัดๆเลยแล้วก็นึ่ง5 นาทีก็สุกแล้ว แต่แดว หูขนมจีบมาแล้วตอนนี้เราทำอะไรคะเชฟ
ตอนนี้เราใส่หน้าเพื่อความน่ากินสมัยก่อนเนี่ยก็ใช้ไข่ปู
ไข่ปู
สมัยนี้มันหายากแพงเนื่องจากแพง แล้วก็จะมาใช้ไข่กุ้งแทน และวัยรุ่นรุ่นใหม่เขาชอบกันเลย
อันนี้แบบว่าเมนูของคนยุคใหม่
ครับ
ต้องมีไข่กุ้ง นี่ จิ๊กโฉ่วค่ะ โหแต่เชฟมันเข้าไปครั้งคำนี้ไม่ไหวแน่ เชฟขา ขนมจีบนะกุ้งมัน เด้งเกือบกระโดดออกมาจากปากเลย
ตอนนี้เนี่ยเป็นไงแผ่นเกี๊ยวนุ่มขึ้นไหม
มากค่ะแล้วว่าความบางกำลังดีจริงๆแล้วเทคนิคเยี่ยมมากเลยนะเชฟเพราะว่าธรรมดาแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้แผ่นเกี๊ยวที่มาจากโรงงานเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะรีดและให้มันแบบขยายให้มันบางลงได้อีก
ครับ คราวนี้มันก็จะเกิดอาการถ้าไปทำเป็นเกี๊ยวน้ำแล้วมันก็จะลื่นทานง่าย จริงๆแล้วคุณสมบัติของเกี๊ยวเนี่ยถ้าเป็นของกวางตุ้งนะฮะเกี๊ยวกวางตุ้งต้องลื่น
ต้องลื่น
ถ้าเป็นเกี๊ยวมณฑลอื่นก็จะแข็งใช้แป้ง อย่างพวกไอ้เสฉวนพวกนี้ก็จะแข็ง ก็จะหนาเนื่องจากเขากินแป้งหรือพวกหยางโจวอะไรพวกนี้ก็จะหนาหนาครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือบางแล้วสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินแป้งไงเชฟ
อย่างยิ่งถ้าเป็นฮาบินเนี่ยพวกนี้โอ้โหจะหนามากเลยเหมือนขนมปังเลยเพราะเขากินแทนข้าวเขาไม่กินข้าว
กินแทนข้าวแต่อันนี้แบบบ้านเราอ่ะเราชอบแบบนี้
ใช่
อร่อยมากเลยค่ะลองไปทำกันดูนะคะขนมจีบกุ้งค่ะ
ขนมจีบกุ้ง
และวันนี้นะคะ Madame Tuang ก็เตรียมของรางวัลนะคะจากฟาร์มเฮาส์มาแจกกันอีกแล้วค่ะ คำถามที่ให้ร่วมสนุกในวันนี้นะคะถามว่าเมนูไหนที่เพื่อนๆอยากให้เชฟป้อมเนี่ยทำถ่ายทอดเทคนิคในการทำเมนูนะคะบอกมาเลยระหว่าง1ใน3เมนูเหล่านี้ค่ะเมนูที่1ส้มตำปูปลาร้าเมนูที่2ปูผัดผงกะหรี่และเมนูที่3ขนมปังทรัฟเฟิลชีสนะคะตอบมาเร็วๆรัวๆนะคะคนที่ได้รับเลือกนะคะเอาไปเลย100ห่อของขนมปังไส้ต่างๆแบบนี้นะคะเรามาดูว่ามีไส้อะไรกันบ้างนะคะขนมปังที่มีไส้ คัสตาร์ดช็อกโกแลตค่ะของฟาร์มเฮาส์แบบนี้นะคะ ขนมปังไส้ลูกบัวถั่วแดง ขนมปังไส้สังขยามะพร้าวอู้ยน่ากินทั้งนั้น ขนมปังไส้หมูหยองมายองเนส ขนมปังไส้ไก่หยอง น้ำพริกเผากุ้ง แล้วก็ขนมปังไส้เผือก โอ้โห ขนมปังต่างๆแบบนี้นะคะ มีมากเรียกว่าเป็น 10 ไส้เลยค่ะ แหมวันนี้มาดามตวงก็ได้มา 6 ไส้นะคะ ต้องซื้อไปสต็อกกักตุนไว้ที่บ้านดีกว่าค่ะ กลัวอดค่ะ อันนี้เป็นขนมปังไส้ ไก่หยองน้ำพริกเผากุ้งมาดูกันเลยดีกว่า นี่แบบนี้นะคะ ขนมปังนุ่มๆ อร่อยมากเลยอะ กติกามีอยู่ว่าตอบคำถามมานะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ รับไปเลย 100 ห่อค่ะ ขนมปังสอดไส้ต่างๆจากฟาร์มเฮาส์นะคะ อย่าลืมร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ